เสด็จพี่เพคะในที่สุดกระหม่อมก็ช่วยพระองค์ได้แล้ว แล้วทำไมพระมาสู่ของท่านถึงเป็นแบบนี้ล่ะแล้วไหนจะพระเกศาอีก ฉลองพระองค์ของท่าน
นี่ คอสเพลย์ชุดนี้ใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนชุดอื่นเนี่ย ฉันว่าเผื่อฉันจะสนใจมากขึ้นนะ
ฮะหรือว่าเสด็จพี่ทรงทราบแล้วเนี่ยว่าข้าไม่ได้ช่วยท่านไว้แต่ข้าแอบชอบท่านมากกว่า เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ ถ้าพระองค์ทรงตรัสแบบนี้แล้วอ่ะ กระหม่อมก็ไม่มีอะไรจะกราบทูลอีก
ว้าย คุณผู้หญิงทำอะไรคะเนี่ยตัวละครย้อนยุคเยอะไปหรือเปล่าคะ
นี่เจ้าเป็นใครกันลึกและที่นี่มันที่ใดเพลาอะไรแล้ว
ท่านหญิงคะตอนนี้เป็นปีพ.ศ. 2567 ค่ะ
คศ2567หรือ
พี่ฟ้าซีว่านะ ภรรยาพี่นี่มีปัญหาด้านสมองหรือเปล่าอ่ะ
คนอะไรชื่อสี่ชื่อพิลึกพิลั่นนัก แล้วนี่ข้าจักได้เป็นภรรยาของท่านพี่อย่างนั้นหรือ
ใช่ค่ะในบทของคุณตอนนี้ อ๋อ ไม่ค่ะในพระราชวังของคุณน่ะคงเป็นพระอัครมเหสีค่ะ
พระอัครมเหสี ข้าเป็นพระอัครมเหสี
สายเดี่ยว
อุบระนี่เจ้าจักให้ข้าใส่ชุดพิลึกพิลั่นอย่างนั้นหรือนี่หวังข้าใส่ยังไม่ทันตลาดวายฟ้าได้ผ่านลงกลางอกอีแป้นพอดี
กระโปรงสั้น
แต่เห็นเถอะข้าเป็นแม่หญิงยิงเรือจะให้ใส่กระโปรงสั้นอย่างนี้ได้อย่างไรมันดูไม่งาม
โอ้ยเชื่อว่าคุณควรเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวดีกว่านะคะตอนนี้อ่ะซีเขาอยากแย่งตำแหน่งภรรยาจากบอสของคุณไปนะคะ
ข้าก็เป็นอัครมเหสีอยู่แล้วนี่เหตุใดยายข้าจึงต้องสนใจตำแหน่งต่ำต้อยเช่นนั้นด้วย
โอ้ยแล้วถ้าคุณไม่เป็นตอนนี้อ่ะมีหวังนะคะโดนแย่งแน่
คราก่อนมันก็เป็นได้แค่ขี้ข้าของข้าข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าเพียงเปลี่ยนเพลาและสถานที่เนี่ยมันจะแย่งสิ่งใดไปจากข้าได้อีก เปลี่ยนฉลองพระองค์ให้ข้าบัดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เสด็จพี่เพคะ
เซอร์ไพรส์
นี่เจ้าบังอาจนะ กล้าดีอย่างไรมารังแกข้าถึงเพียงนี้
นี่แก พี่ฟีฟ่าค่ะ หนูก็แค่หยอกเล่นกับพี่เขาเองอะหนูไม่คิดว่าพี่เขาจะตบหนูจริง สงสัยพี่เขาสมองบวมแล้วมั้งคะ ไม่เข้าใจว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาหยอกเล่นกันแบบนี้อะค่ะ
นี่เจ้า เสด็จพี่เพคะ
นี่เธอยังไม่เลิกเล่นละครอีกเหรอฮะ
สีพูดถูกวิธีหยอกล้อเล่นแบบวัยรุ่นอย่างพวกเธอเนี่ยคนแก่ๆอย่างฉันคงต้องฝึกหน่อยละ
คุณนาคะคือว่า
ทำไมเหรอฮะ
พี่ฟีฟ่า
ทำไมเหรอจ๊ะฮะฉันก็เลียนแบบเธอไงหยอกล้อเล่นอย่างวัยรุ่นแบบพวกเธอเนี่ยมีปัญหาเหรอจ๊ะฮะ อุ๊ยตายแล้วพื้นเปียกหมดเลยอ่ะคงต้องถูแล้วล่ะ
แต่ว่า
ฮึ รอก่อนเถอะข้าก็แค่เพิ่งมาไม่รู้กฎระเบียบที่นี่ก็แค่นั้นเอง
โอ๊ยตายแล้วต้นไม้ฉันเหี่ยวหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูช่วยลดให้นะคะ ค่ะ
เฮ้ยทีวีนี่ก็ฝุ่นเกาะเคลอะเลย
เดี๋ยวหนูเช็ดให้ค่ะหนูชอบเช็ดเดี๋ยวเช็ดให้เลยนะคะ
โอ้ พื้นตรงนี้บ้านเลอะหมดเลยเนี่ยสงสัยต้องกวาด
อ๋อ ได้ค่ะหนูทำได้ค่ะเดี๋ยวหนูกวาดให้เลยนะคะ ไม้กวาด กวาดเลยนะคะ
โอ้ตายแล้วเสื้อฟีฟ่าก็ยังไม่ได้ซักเลยเนี่ย จะทำยังไงดีเนี่ย
เดี๋ยวหนูซักให้ค่ะหนูชอบซักผ้าค่ะ เดี๋ยวหนูไปซักผ้าให้นะคะ
โอ้ยฉันจะทำยังไงดีฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
คุณนะคะหนูกวาดบ้านถูบ้านเช็ดทีวีและห้องน้ำล้างจานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
<laughs> ดีมากเลยจ้ะฉันชอบในผลงานของเธอมากเลยนะ ถ้าเธอจะยอม
ได้เป็นสะใภ้แน่เลย ยอมค่ะ
<laughs>
โอ้ยแย่แล้วข้ารีบย้อนยุคกลับไปเลยดีกว่า
ยอมก็ดีแล้วจ้ะงั้นพรุ่งนี้เธอมาเริ่มงานได้เลยนะเป็นแม่บ้าน
ได้ค่ะ คุณน้าคะคุณน้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ไม่เข้าใจอะไรผิดหรอกบ้านเราก็หลังใหญ่หลังโต นัตตี้เป็นผู้หญิงคนเดียวทำไม่ไหวหรอกได้เธอมาเป็นแม่บ้านช่วยเนี่ยดีเลยนะ <laughs>
คือหนู ไม่ได้
ถ้าเธอไม่อยากทำก็ไสหัวออกไป
ได้ค่ะ หนูจะทำงานบ้านค่ะ ขอตัวนะคะ
โทษทีนะ ตำแหน่งนั้นเนี่ยเขามีไว้ให้ฉันคนเดียว
เออ นี่นัตตี้ แม่มีของจะให้หนูด้วยล่ะ
หม่อมฉันต้องกราบ
โอ๊ย จะเกรงใจอะไรขนาดนั้นเด็กน้อย แค่นัตตี้อยู่กับฟีฟ่ายังมีความสุข แม่ก็พอใจแล้ว
ยังไงหนูก็ต้อง กราบขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
จริงๆเลยลูก
ยุคนี้สมัยนี้เขาเรียกพระสวามีว่าอย่างไรกัน ผัวหรือเปล่านะ
ฉันเบื่อความไร้สาระของเธอเต็มทีแล้ว เราหย่ากันเถอะ
โอ๊ย ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือว่าตอนนี้ ยังไงฉันก็คงไม่สามารถเปลี่ยนใจคนที่ไม่รักฉันได้เลย คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่ไม่หย่ากับอีฉันได้ไหมเจ้าคะ ถ้าอีฉันทำอะไรไม่ดีคุณพี่บอกดิฉันได้เลยนะคะ อีฉันพร้อมปรับแก้ คุณพี่เจ้าคะ คุณพี่อย่าทิ้งอีฉันไปเลยนะเจ้าคะ
โอ้โห วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคุณผู้หญิง ถ้าบอสมาเห็นเนี่ย ก็ต้องชอบแน่เลยค่ะ
ฉันไม่ได้แต่งเพื่อเขาหรอกนะ
วันนี้เป็นวันครบรอบของเราสองคนนะ
งั้นก็ดีเลยค่ะ ให้อาหารมื้อเนี้ยเป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้วกันเนาะ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ฉันไม่กะจะถ่ายคุณหรอก
เหรอ ฉันคิดว่าเธอเนี่ยถ่ายรูปฉันไปอวดคนอื่นซะอีก
คุณไม่ชอบไม่ใช่เหรอคะ แล้วฉันจะถ่ายไปทำไมล่ะ ฉันก็แค่ส่งให้เพื่อนดูอาหารมื้อสุดท้ายของเราอะ
เพื่อนคนไหน
คุณไม่รู้จักหรอกค่ะ
นัตตี้ นี่ ใครให้เธอเอารูปเราสองคนไปโพสต์
หนูก็แค่อยากอวดเพื่อนว่าหนูกำลังจะแต่งงานอะหนูนึกว่าพี่จะดีใจกับหนูซะอีก
ฉันไม่อยากรู้จักพวกมันและฉันก็ไม่ต้องการให้พวกมันรู้จักฉันด้วยเลิกทำตัวไร้สาระแล้วเข้าใจใช่ปะ เออ ของขวัญวันครบรอบเนี่ยฉันลืมซื้อเหมือนเดิมนะ เธออยากได้อะไรอ่ะบอกฉันมาหนึ่งชิ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันว่ามันคงไม่จำเป็นแล้วแหละ คุณไม่ได้เตรียม ฉันเองก็ไม่ได้ซื้อไว้เหมือนกัน ท่านพี่เจ้าคะ นี่คือของขวัญครบรอบวันแต่งงานของเราเจ้าค่ะ
ของขวัญของเราสองคนเนี่ยก็คือการแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ หรือว่าที่เธอให้ของขวัญฉันเนี่ยก็เพื่อต้องการของขวัญเป็นของตัวเองใช่ไหม จำไว้นะ ไม่ว่าชาติไหนเนี่ย ฉันก็จะไม่ให้อะไรเธอทั้งนั้น ฉัน
ใบหย่าฉันเซ็นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่อำเภอทีเดียวเลยแล้วกัน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะใช้ชีวิตเพื่อตัวของฉันเองเท่านั้น
เน่ แกกล้ามาที่นี่ด้วยเหรอ แล้วนี่ไม่ได้เอาอาหารที่ตั้งใจทำให้พี่ฟ้ามาด้วยเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเห็นพี่ฟ้าเนี่ยคายทิ้งทุกวันเลยอะ
พูดมากหน้าหมั่นไส้
นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
แล้วทำไมจะไม่กล้าล่ะ ฉันจะตบคนชั้นต่ำอย่างแกเนี่ย ฉันต้องดูวันที่ด้วยเลยไง ถึงพี่ฟีฟ่าเขาจะโง่ไม่ทันมายาอย่างเนี่ย แต่เขาก็ฉลาดมากพอที่จะเลือกแม่ของลูกนะ เขาคงไม่เลือกคนอย่างเธอหรอกอ๋อ ว่าแต่ เธอไปชอบเขาตรงไหนล่ะ ชอบที่เขาเห็นแก่ตัว ติดหนี้
นัตตี้
พี่ฟ้าคะนัตตี้มาแกล้งหนูอีกแล้วอ่ะ
คุณฟีฟ่าคะ ฉันรอหย่ากับคุณที่อำเภอมา2 ชั่วโมง ทำไมคุณไม่ไปล่ะคะ รู้ไหมว่าคุณกำลังทำให้ฉันเสียเวลาอยู่
เหรอ ฉันคิดว่าเธอเนี่ยเกิดมาเพื่อเกาะแกะชีวิตฉันซะอีก
แต่ก่อนฉันคงตาบอดไปเองนะคะ ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ ฉันก็รักแต่คุณแค่เพียงคนเดียว แต่ต่อจากเนี้ย มันจะไม่เป็นแบบนั้นอีก ฉันจะไปรอคุณที่อำเภอนะคะ หวังว่าคุณจะไม่ขี้ขลาดจนไม่กล้ามาอีก
เขากลายเป็นคนเย็นชาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อก่อนเขาต้องหาทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันสนใจไม่ใช่เหรอ
พี่ฟ้า
สี่ ส่วนเธอเนี่ยไปลาออกที่ HR ได้เลยแล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องมาบ้านฉันอีก
พี่ฟ้า พี่ฟ้า โอ๊ยกูโดนตบฟรีเลยเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วจ้ะ
โอ้ยนี่หล่อนมันใครยะแต่งตัวอะไรแบบนี้นี่ออกมาจากร่างเพื่อนฉันเองนะเพื่อนฉันไม่เคยแต่งตัวแบบนี้ แล้วมีที่ไหนอะทิ้งผัวมาเที่ยวกับเพื่อนเป็นไปได้ยังไงอะ
พอได้แล้วนะแก
นี่ดีแล้วแหละที่แกแต่งตัวจะไปเสียดายทำไมกับผู้ชายห่วยๆงั้นอะอย่าจมปักกับมันเลยไปเดี๋ยวฉันจะแนะนำผู้ชายดีให้แกรู้จักวันเนี้ย
เป็นบอสนะเป็นบอสแล้วมันยังไงอะฉันไม่รู้แหละยังไงฉันก็จะหย่ากับเขา
เออเรื่องของแกเถอะชวนก่อน อ่ะแต่พูดถึงเนี่ยสุดหล่อของแกก็มาเลยนะ
นัตตี้กลับบ้าน
โอ้ยน้อง น้องหน้าตาหล่อจังเลยอะมาเที่ยวห้องพี่เปล่านี่ชวนกันนะชวนกัน
นี่ พอได้แล้ว บ้าน
โอ้ยอะไร
ดูแลเพื่อนฉันดีๆด้วยนะ
จะพาฉันไปไหนเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยทำไมปวดหัวจังเลยเนี่ย พาแพร ทำไมเธอเอาชุดเขามาเปลี่ยนให้ฉันน่ะเดี๋ยวเขาก็มาโวยวายใส่ฉันอีกอะ
คุณผู้หญิงคะบอสเป็นคนเปลี่ยนชุดให้คุณเองค่ะ
ว่าไงนะ เขาเปลี่ยนให้ฉันเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนเปลี่ยนให้เองนั่นแหละ ทำไม เขินจนหน้าแดงเลยเหรอ
ไม่รู้แหละ ฉันจะไปเปลี่ยนชุดคืนนายเดี๋ยวนี้
นี่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอก ฉันเนี่ย ฉันจะรื้อฟื้นความหลังเมื่อคืนซะหน่อย
ไอหมอนี่เป็นบ้าเลยแต่เช้าเลยเนี่ย นี่ อดอยากปากแห้งมานานหรือไงอยู่ๆถึงมาทำดีกับฉันเนี่ยหวังหาที่ระบายหรือเปล่า
ฉันก็แค่รู้สึกผิดอะ ที่ ทำให้ภรรยาไม่พอใจ นัตตี้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เป็นไร
พี่ฟีฟ่า ฉันตามหาพี่มาหลายภพหลายชาติเหลือเกิน แต่พี่ไม่เคยรักฉันเลยสักครั้ง ครั้งเนี้ยพี่ตกลงปรงใจรักฉันแล้ว พรที่ฉันได้ขอ ก็เป็นดังสมปรารถนา หากชาติหน้าฉันใดมีจริง ฉันหวังว่าพี่จะรักฉัน เหมือนดังที่ฉันรักพี่บ้าง
นัตตี้ นัตตี้อย่าเพิ่งไปได้ไหมอะ พี่รู้นะที่ผ่านมาเนี่ย พี่ไม่เคยทำดีกับนัตตี้เลยอะ ต่อจากนี้ พี่จะดูแลนัตตี้ให้ดีที่สุดเลยนะ นัตตี้อย่าเพิ่งไปเลยนะ
มันสายเกินไปแล้วพี่ฟีฟ่า เวลาของฉันในภพชาตินี้มันหมดลงแล้ว
ไม่นัตตี้ นัตตี้ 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 นัตตี้
พี่เรียกหนูเหรอคะ
ขอโทษด้วยนะครับน่าจะทักผิดคน
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ทวดหนูชื่อนัตตี้นะคะ